สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเลิฟกับคนที่เกิดวันไหนและเป็นยังไงนะครับอ่ะเริ่มต้นกันที่วันแรกนะครับคนที่เกิดวันพุธรักกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะเป็นคู่รักที่พูดคุยกันอย่างเข้าอกเข้าใจนะครับเรียกว่าห้วงของความรักเนี่ยนะกลายเป็นสีชมพูคอยให้ข้อคิดและกำลังใจที่ดีต่อกัน คู่นี้นี่เปรียบเสมือนเพื่อนซีที่คอยดูแลห่วงใยกันตลอดไปนะครับอ่ะมาวันที่สองนะครับก็พูดถึงคนที่เกิดวันพุธรักกับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคู่นี้เป็นคู่รักคู่คิดที่เป็นมิตรที่รู้ใจนะครับอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมีความเสมอภาคและมีความเข้าอกเข้าใจนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่มีใครนำใครไม่มีใครตามใครมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดพอกันมีความรักที่อ่อนหวาน เป็นคู่ที่ชอบความโรแมนติกเหมือนเหมือนกันนะเขาบอกว่าแล้วชีวิตคู่เนี่ยคู่นี้เนี่ยครับจะพบ แต่กับความเจริญก้าวหน้านะเป็นคู่ที่จะสุขสบายนะไร้ปัญหาและก็จะมีฐานะที่มั่นคงอีกต่างหากนะครับ สำหรับคู่ถัดไปนะครับเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าเป็นคู่รักเป็นคู่เพื่อนนะครับก็คือคนที่เกิดวันพุธรักกับคนที่เกิดวันอังคารนะครับนะเขาบอกว่า คู่รักคู่เพื่อนคู่นี้นะเปรียบเสมือนคนรู้ใจนะครับถ้าคู่นี้เนี่ยเมื่ออยู่ใกล้ๆกันแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกผ่อนคลายไร้ความกังวลบางครั้งอาจไม่เข้าใจกันบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่นะครับนะคู่นี้เนี่ยอยู่ๆกันนานๆเนี่ยก็จะเพิ่มความรู้สึกที่ดีและก็จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆอยู่ด้วยกันจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตนะครับ สำหรับคู่ถัดไปนะครับก็คือวันพุธรักกับวันพุธนะคู่นี้เขาบอกว่าความเหมือนที่เหมาะสมลงตัวเป็นที่พึ่งของกันและกันนะครับมักจะคอยให้กำลังใจในยามอ่อนแรงนะครับแล้วก็มีความรักความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะเนื่องจากเกิดวันเดียวกันมันก็เข้าใจซึ่งกันและกันแหละนะครับคู่นี้ใช้ชีวิตหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งกันและกันเนาะเขาบอกว่าสำหรับความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยถือได้ว่ามุ่งไปสู่ความเป็นเลิศนะทางคู่ครองนะครับแหมดีทีเดียวนะครับ คู่ถัดไปนะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่วันพุธกับวันพฤหัสบดีนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่สติปัญญาเฉลียวฉลาดฉลาดเฉลียวนะครับมีความรักที่น่าชื่นชมนะครับความรักเนี่ยผลิดอกออกผลอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มักใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยอย่างราบรื่นไร้ปัญหานะครับต่างคนต่างก็มีเหตุและผลที่จะพูดคุยกันอย่างแบบเพื่อนนะเปิดอกเปิดใจกันนะครับคู่นี้เนี่ยนะพุธกับพฤหัสเนี่ยนะครับไม่นิยมความรุนแรงและก็มักจะคอยดูแลห่วงใยกันอยู่เสมอนะครับ คู่รักคู่ถัดไปนะครับ คู่วันพุธกับวันศุกร์นะครับ คู่รักคู่นี้เนี่ยนะมีความรักที่มีแต่ความเบิกบานสนุกสนานรื่นเริงนะครับ จะไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆนะมากล้ำกลายนะครับ เพราะหัวใจที่เป็นอิสระและปล่อยวาง เป็นคู่ที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง มีพลังศรัทธาในความรักนะครับ ผู้คนต่างพากันชื่นชมแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนทั้งคู่ ที่เดินทางสายกลางนะครับ ในเรื่องของความรักเนาะไม่มากไม่ร้อนมาเขาเรียกไม่มากไม่น้อยจนเกินไปในเรื่องของความรักนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะรักกับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็บอกว่าเอ่อเป็นคู่ที่อารมณ์อ่อนไหวนะเป็นคนที่เอ่อเป็นคู่ที่สุดแสนจะโรแมนติกกันอย่างลึกซึ้งนะและมีความเข้าอกเข้าใจนะครับ มีความเป็นไปได้ทุกอย่างถ้าเขาเรียกว่าถ้าคุณเองเนี่ยต้องการนะครับ แล้วก็มักจะคอยดูแลห่วงใยกันนะ ไม่เคยห่างนะครับนะคู่นี้เนี่ยจะคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้มีบารมีอย่างน่ายำเกรงนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ความรักของคนที่เกิดวันพุธนะครับยังไงก็ขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะครับ